วัสดีจ้า ยายณีก็ใส่ชุดเดิมล่ะค่ะ เกิดมามีกรรมภาคพิสดาร จักสิเฮ็ดอิหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็นพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเว้าเรื่องแฟนคลับใหม่ๆ เพิ่นถามมาหลายหลาย บางทีเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งเฮามาตั้งแต่กี้เนาะค่ะเนาะ มาตั้งแต่พุ้น ยายณีก็สิเว้าให้ฟัง เว้าให้ฟังคือ ต้องขอขอบพระคุณแฟนคลับทุกๆ ท่านอีหลีค่ะ แล้วก็ตอนนี้ยายณีก็สิเว้าให้แฟนคลับใหม่ๆ ที่เพิ่นเพิ่งติดตามเฮา เพิ่นยังบ่ทันได้เข้าใจเรื่องการทำงานอยู่เมืองนอกจ้ะ การทำงานอยู่เมืองนอก อยากมาทำงานอยู่เมืองนอกทำยังไง ทำงานอยู่เมืองนอกเนี่ยค่ะ เฮาจะมาทำงานอยู่เมืองนอก หนึ่ง เฮามีผัวกลับมาจากกรมแรงงาน กลับมีคนติดต่อเอาเรามา ติดต่อเอาเรามานี่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้อง 100% มันจะต้องมีการการันตี มีใบทุกสิ่งทุกอย่างให้เราเรียบร้อย เวลาเราทำวีซ่า 100% มิฉะนั้น สมมุติยายณีมาอยู่เมืองนอกเนี่ยค่ะ ยายณีมาอยู่เมืองนอก ยายณีมีงานทำเพราะอะไรคะ เพราะว่ายายณีแต่งงานกับคุณแอนเดรียส ยายณีก็เลยมีสิทธิ์ได้ทำงาน อีกอย่างมีลูก แล้วยายณีก็ได้มีสิทธิ์ ไม่จำเป็นต้องมามีลูก หรือแต่งงานที่เมืองไทย เรามาอยู่กับแฟนเราปุ๊บ เราแต่งงานที่สวีเดน เราก็ได้ทำงานเลย เฮาจะติดต่อทางสวีเดนเอง เขาสิแอปพูฟการ์ดให้เฮาเองว่าเราทำงานได้ อยู่แล้วก็ทำงานได้ อย่างที่ยายณีเฮ็ดวีซ่ามาสวีเดนนะคะ ยายณีแต่งงานที่เมืองไทย เขาก็แอปพูฟการ์ดให้ยายได้ ให้ยายณีเลยค่ะว่าอยู่สวีเดน 2 ปี แล้วก็ได้ทำงานด้วย เขาให้ทั้งอยู่ทั้งทำงาน หลังจากนั้นมาก็คือเฮาก็จั่งได้สัญชาติสวีเดน 5 ปี เราถึงได้สัญชาติสวีเดน ยายณีก็ได้สัญชาติสวีเดนแล้ว แต่จริงๆ ตรงนั้นเฮาก็บ่ได้แคร์ดอกค่ะ สัญชาติไม่สัญชาติได้ เอาตอนไหนก็ได้ ขอให้เราเป็นคนดี ทำงาน เสียภาษีให้ประเทศที่เราอยู่ จบ มีความสุขแล้ว แล้วบัดทีนี้จะมาทำงาน คนที่จะมาทำงานอยู่สวีเดนเนี่ยค่ะ เพราะว่าข่อยสิเว้าแต่สวีเดน เพราะว่าประเทศอื่นข่อยบ่ได้อยู่เนาะ เฮาบ่แม่นว่าสิซื้อตั๋วเครื่องบินมาทำงานวะสวีเดนเลยเด้จ้ะ คือจั่งเฮาอยู่ขอนแก่น ชุมแพ อยู่ไส นั่งเครื่องบินมาทำงานกรุงเทพฯ บ่ได้เด้ค่ะ อยู่เมืองนอกมีกฎมีระเบียบทุกสิ่งทุกๆ อย่าง ทุกๆ อย่างอยู่ภายใต้รัฐบาล under government หมดเลยค่ะ เนาะค่ะ สมมุติอะ ข่อยจะมาทำงานอยู่ ยกตัวอย่างนะ ข่อยจะมาทำงานที่สวีเดน ไม่มีญาติพี่น้อง ไม่มีผัว เนี่ยค่ะ คนที่เขาได้มาอยู่ที่สวีเดนเนี่ยค่ะ หนึ่ง คนที่สวีเดนเขาติดต่อไปหาคนไทย อันนี้คือเป็นส่วนตัวของเขา เป็นส่วนตัวของคนไทยที่อยู่สวีเดน เอามาทำงานตรงนี้ นึกแล้วแหละค่ะ หนึ่ง ก็คือมีงานให้เราทำปีหนึ่ง 2 ปี ก็สิมีการเซ็นสัญญากัน เอาคนคนนี้จากเมืองไทยมาทำงานที่สวีเดน แล้วก็มีงานรับรองแน่แท้แน่นอน เฮาก็เฮ็ดวีซ่าให้ เขาก็ส่งวีซ่าไปให้เฮาปุ๊บ เฮ็ดวีซ่าผ่าน เพราะผ่านที่ผ่านเพราะอะไรคะ ผ่านเพราะว่าเจ้าของธุรกิจที่จ้างเราอยู่สวีเดนเนี่ย เขาเซ็นกำกับว่าอยู่ที่นี่ เพราะอยู่ที่สวีเดนเขามีตัวตน เขาเช็คแป๊บเดียวเขารู้รัฐบาลนะคะ เขารู้จักหมด แล้วคนที่ทำงานสถานทูตเขาก็สิเบิ่ง เขาก็สิกดปุ๊บเขารู้ปั๊บที่มาที่ไป มันก็เลยได้กลายเป็นแอปพู แอปพู คือผ่านได้สบายจังซี่แหมคะ นั่นแหละ บ่แม่นว่าเฮาสิบินทวนทวนทวนมาสวีเดนได้งานทำเลยเด้อค่ะ ไม่มีทางค่ะ นึกภาพออกนะคะ กับกรมแรงงาน กรมแรงงานนี่ยายนีไม่ขอพูดนะคะ เพราะว่ายายนีไม่รู้เรื่องกรมแรงงาน ถ้ากรมแรงงานมันก็จะเป็นลักษณะที่ว่า เป็นพวกจำนวนเยอะๆ หรืออัตรา อันนั้นต้องไปดูเอง อันนั้นยายนีไม่รับรู้ตรงกรมแรงงานนะคะ ยายนีก็จะปัดไปที่กรมแรงงาน เพราะว่ายายนีไม่รู้เรื่องกรมแรงงาน ยายนีจะแค่ให้หัวข้อเป็นหัวๆ ไปว่าที่เมืองนอกเขาเป็นแบบนี้กัน มิฉะนั้นจะมาทำงานเมืองนอก มันไม่ใช่มาง่ายๆ มันต้องมีที่ มันต้องมีเอกสาร มันต้องมีคนที่เอามา 100% การันตี เป็นของแท้แน่นอน แล้วสำหรับคนที่ทำงานตามข้างถนนเงินเดือน 40,000 30,000 40,000 บาทที่เมืองไทยเรา ทำหน้าแล่หน้าดำหน้าดำหน้าด่างหน้าสิวสิวฝ้าฝ้าหน้าดำดำด่างๆ นะคะ ได้เงินเดือน 40,000 บาท ต่อเดือนที่เมืองไทย คุณไม่จำเป็นต้องมาทำงานที่เมืองนอก เข้าใจไหมคะ สมมุติเขาทำงานอยู่ที่ถนนขายของเข็นของนะคะ หน้าดำๆ ด่างๆ อะไรของเราอะเนาะค่ะเนาะ อันนี้ยายนีพยายามพูดให้เข้าใจฟังว่า อย่าคิดว่าตัวเองลำบาก ตัวเองไม่ได้ลำบากค่ะ ถ้ามีรายได้เงินเดือน 40,000 นะคะ ไปทำงานเข็นรถเข็น 40,000 นะ คุณไม่จำเป็นต้องมาทำงานที่เมืองนอก ไม่ต้องเลยค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะหนึ่ง คนที่จะเอาคุณมาทำงานที่เมืองนอก เขาก็คือนายหน้าที่เอาคุณมา เขาให้เงินเรา เขาไม่ใช่ค่ะ เขากินเงินเรา แล้วเราทำไมต้องมานั่งเสียเงินล่ะคะ นึกภาพมันไม่ใช่ กี่เดือนกี่เดือน แล้วเงินเดือนแค่ 50,000 ไทยบาท ไม่ต้องนะคะ ถ้าได้เงินเดือน 40,000 นะคะ นอกจากว่าเรามีผัว มีครอบครัวที่ซัพพอร์ตอยู่สวีเดน มาเลย แต่ถ้าคนเดียวนะคิดว่าจะมาอยู่เมืองนอกเนี่ย มีอย่างหนึ่งก็คือ มีสองกรณีก็คือ กรณีหนึ่งก็คือมาก็คือแบบอยากหาประสบการณ์ อยากมีอะไร อันนี้ก็คือเป็นเรื่องตัดสินใจของท่านผู้ชม แต่ถ้าคิดว่าจะมาหาเงินที่เมืองนอกแล้วได้เนี่ย ไม่ต้องค่ะ ที่เมืองนอกค่าเงินของเขาก็เป็นของเขาเหมือนกับเงินเดือนเราที่เมืองไทย 20,000 บาท เมืองนอกก็ 20,000 โครน มันก็ 100,000 ใช่ไหมคะ สวีเดน เอาพูดง่ายๆนะ ไม่ต้องไปถัวไปถืออะไร พูดให้เข้าใจง่าย ถ้า 100,000 เนี่ย อยู่เมืองนอกก็คือปกติ ไม่มีอะไรเยอะแยะค่ะ มิฉะนั้น เพราะอะไรคะ เพราะบางคนเนี่ยคิดว่า 40,000 กับ 200,000 มันต้องเยอะ เอ้ย 40,000 กับ 100,000 มันต้องเยอะ นี่เงินแสน เราต้องคิดนะคะว่าค่าครองชีพเมืองนอกมันแพง มันไม่มีอะไรแตกต่างกัน เพียงแต่อยู่เมืองนอก บางคนก็คืออยากมาหาประสบการณ์ อาจจะมีรู้จักคนโน้นคนนี้ อยากจะมีครอบครัวที่เมืองนอก อันเนี้ยไม่เป็นไร เพราะ เราต้องยอมรับว่าไปเมืองนอก เราต้องมีประสบการณ์เดินหน้าไปข้างหน้าเราอยากหาประสบการณ์ชีวิตอันนี้ไม่เป็นไรค่ะยายนี้ก็สนับสนุนตรงที่คิดแบบนี้ แต่ถ้าคิดว่าจะมาอยู่เมืองนอกได้เงินเดือนที่เมืองไทย40,000จะมาทำงานอยู่เมืองนอกเดือนละ50,000ไม่ต้องมาค่ะ ต้องมานั่งเสียเงินจ่ายเงินอะไรเงี้ยจ่ายเงินกว่าเราจะได้เงินคืน เสียให้เขาไปก่อน2-3 แสนเนี่ยไม่ต้องนะคะ เมืองไทยเงินเดือน20,000เมืองนอกเงินเดือน20,000 20,000โครนกับ20,000 บาท ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะค่ะ ค่าแรงขั้นต่ำเขามัน20,000 20,000โครนก็100,000แต่ของเรามัน20,000 บาท มันอยู่ได้ เพราะค่าครองชีพบ้านใครบ้านมันอันนี้ห้ามพูดทะเลาะกันนะคะ ประเทศไทยของเราดีอยู่แล้ว สวีเดนก็ดีอยู่แล้ว ยายนี้แค่พูดตีความหมายให้เข้าใจง่ายไม่ต้องงงนะคะ บางคนฟังแล้วเข้าใจง่าย บางคนฟังแล้วไม่เข้าใจก็ไปตีความหมายผิดๆไม่ได้นะคะ ไปแล้วจ้า จุบจุบจับจับจับจวบบทสรุป <laughs> นางเอก